สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ก็จะมาทำละครสั้น เรื่องฉันเล่นซ่อนแอบกับน้อง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะพี่ เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงอะไร ข้าวมันไก่มีไก่แต่ไม่มีมัน ข้าวมันไก่มีไก่แต่ไม่มีมัน เอ๊ะ เสียงโทรศัพท์มือถือของฉันนั่นเอง เดี๋ยวรับก่อนว่าใครโทรมา เฮ้ย ฮัลโหลเหรอ ใครเหรอ เธอว่างไหม ฉันว่าจะมานัดเธอไปเล่นที่สวนสนุกนะ อ๋อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเธอว่างโทรมาหาฉันเลยนะ ภายในหนึ่งนาที เดี๋ยวฉันจะไปรับเธอ เกิดเกินนั้นฉันไปก่อนละบาย บายจ้าเชอรี่ เดี๋ยวไปขอพ่อกับแม่ดีกว่า พ่อแม่ค่ะ พ่อแม่ พ่อแม่ มีอะไรหรอจ้าลิลลี่ลูกแม่ หนูขอไปเล่นที่สวนสนุกกับเพื่อนได้ไหม เพื่อนเขาบอกว่าต้องโทรกลับไปภายในหนึ่งนาทีอะแม่ นะนะนะเดี๋ยวเพื่อนเขามารับ ลิลลี่ไม่ได้จ้า เดี๋ยวพ่อแม่ก็ไปตลาด ไปหาซื้อของกิน เฮ้ย อะไรกันนี่ เฮ้ย แค่นี้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเล่นคอมก่อนดีกว่า ไปดูช่องเจจิ Channel เฮ้ย ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย เฮ้ย อยากดูคลิปแนวไหนดีนะ เพื่อนๆชอบคลิปแนวไหนของเจ้กิ่ง Channel ค่ะ ส่วนลิลลี่ชอบหมดทุกคลิปเลยค่ะ คอมเมนต์ให้ลิลลี่ด้วยนะ ลิลลี่จ้าลูก ลิลลี่ ลิลลี่ลูก โอ้ย คุณอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปเรียกลิลลี่กับสุกัสให้อยู่ที่บ้าน จ้าคุณ เฮ้ย ลิลลี่ ลิลลี่จ๋า ลิลลี่ เรียกทำไมไม่ตอบเนี่ย ลูกคนเนี้ย ลิลลี่จ้าลูก มีอะไรหรอแม่ แม่จะให้ลิลลี่อยู่บ้านกับสุกัสน่ะ อยู่เป็นเพื่อนน้องนะ เดี๋ยวแม่กับพ่อจะไปตลาดจ้ะลูก ค่ะ เดี๋ยวหนูอยู่บ้านกับน้องเอง อย่ามัวแต่เล่นคอมนะลูก เดี๋ยวโจรก็ขึ้นบ้าน ห้ามเปิดประตูให้ใครที่ไม่ใช่พ่อแม่นะ จำเอาไว้ล่ะว่าพ่อแม่มีกุญแจ ค่ะแม่ สุกัสอยู่ไหนเนี่ย สุกัสลูก ไรครับแม่ แม่จะให้สุกัสอยู่บ้านกับพี่เขานะ เดี๋ยวแม่จะไปตลาดกับพ่อ แม่ครับผมอยากไปตลาดกับพ่อ แม่ ไม่ได้จ้ะลูก มาคุณ รีบไปตลาดกัน มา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  ลูกเขาได้สั่งของกินไหม ลูกเขาไม่ได้สั่งนะ ลูกเอาของฝากไหมจ๊ะ หนูขอเอาปลาหมึกแล้วกันค่ะแม่ ผมด้วย แม่ โอเค มามาลูกเขาเอาปลาหมึกนะคุณ โอเค รีบไป เดี๋ยวฉันจะไปนั่งก่อนนะ คุณเป็นคนขับนะ ได้ เดี๋ยวผมขับ ขึ้นมาเลย คุณ ตลาดอยู่ไหนเนี่ย ก็อยู่ที่เดิมไง อ๋อ นั่นไง วันนี้มีงานอะไร นั่นสิ ฉันก็ว่าอย่างนั้น ดูสิ มีโคมไฟประดับอยู่เต็มไปหมดเลยมา จอดตรงไหนดีคุณ จอดตรงนี้ดีไหม ผมว่าจอดตรงโน้นนั่นแหละ ตรงที่จอดรถ โอเค คุณไปจอดอยู่ตรงนั้นเลย เนี่ยเนี่ยจอดตรงเนี้ย เลี้ยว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  เนี่ยคุณ จอดอยู่ตรงนี้แหละ โอเค มามา มาคุณลงมา รีบไปซื้อของกันเดี๋ยว เด็กรอนาน เดี๋ยวลูกรอนานเร็วๆรีบวิ่งมาคุณนี่คุณมาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวจะไปหาร้านปลาหมึก โอเคจ้า ไหนล่ะร้านปลาหมึกวันนี้เขาได้มาไหมเนี่ย นั่นไงร้านปลาหมึกใช่ปะตรงนั้นน่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองเดินไปดูเออใช่ใช่ใช่จริงๆด้วย มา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 คุณ แวะซื้อปลาหมึก เอาปลาหมึกกี่ตัวดี เอาปลาหมึกสี่ไม้แล้วกัน เอาปลาหมึกสี่ไม้ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดเป็นกี่บาทเหรอคะ อ๋อ ทั้งหมดเป็นหนึ่งสลึงครับ นี่ค่ะศูนย์สลึงไม่ต้องทอนนะคะ ครับ ขอเอาแบบสุกพอดีนะคะ ครับ โอ้โห น่ากินมากเลย เดี๋ยวมาเอานะคะ ครับ เดี๋ยวไปหาร้านผัดไทยก่อนดีกว่า คุณเดินผ่านมาแล้วไหนอ่ะร้านผัดไทย อันเนี้ยมันเป็นร้านแพนเค้กเนี่ยร้านผัดไทย เหรอเหรอเออเอาผัดไทยสองกล่องทับ ค่ะผัดไทยสองกล่องนะคะเดี๋ยวเตรียมของให้ค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งสลึงค่ะค่ะนี่ค่ะศูนย์สลึง เดี๋ยวจะไปหาร้าน อะไรกินดี กินน้ำแข็งใสดีไหม โอเคเอาน้ำแข็งใสก็ได้เอาน้ำแข็งใสสองถ้วยค่ะขอเป็นน้ำแดงนะคะค่ะ อันนี้ศูนย์สลึงนะคะ ค่ะนี่ค่ะหนึ่งสลึง เดี๋ยวไปดูปลาหมึกปลาหมึกได้ยังหรอคะได้แล้วนี่เอาค่ะ ได้มาแล้วคุณเดี๋ยวรีบกลับบ้านเฮ้ย เสียงอะไรกันนี่ มีไรสุกัสเรียกพี่ทำไมเนี่ยพี่ครับมานี่หน่อยพี่มานี่หน่อย มีไรสุกัสเลยซ่อนแอบกับผมหน่อยสิ ไม่ฉันไม่เล่นของอะไรแบบนี้หรอกนะ ไปก่อนล่ะเดี๋ยวพี่จะไปเล่นเกม เฮ้ย พี่ไม่งั้นผมบอกแม่นะ ว่าพี่แอบเติมเกม เออเออก็ได้ก็ได้ งั้นแกเป็นคนหา ฉันจะเป็นคนแอบโอเคไหม พี่ไม่ผมจะเป็นคนแอบส่วนพี่เป็นคนหาโอเคไหม เฮ้ยเออ งั้นแกเป็นคนไปแอบส่วนฉันเป็นคนไปหา แกจะให้ฉันไปนับอยู่ตรงไหนให้พี่ไปนับอยู่ด้านนอกนับถึงไหน ยี่สิบโอเค แกเป็นคนไปแอบนะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนไปนับโอเคไหม ห้ามนับเร็วนะคะพี่ โอเคหนึ่งสองสองแล้วนะ สามสี่ แอบอยู่ตรงไหนดี แอบอยู่ห้องใต้หลังคาดีไหมเดี๋ยวรีบขึ้นไปก่อนดีกว่าเออ ตรงนี้มันก็กว้างเกินไปไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปแอบอยู่ด้านในห้องพี่ดีไหม เดี๋ยวรีบลงไปก่อนดีกว่าห้องพี่ก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แอบก็ไม่ได้โอ้ยไปแอบด้านในห้องน้ำดีไหมเนี่ยอือหือห้องส้วมก็แบบไม่มีที่จะแอบห้องน้ำก็แบบไม่มีที่จะแอบเหมือนกันโอ้ยเดี๋ยวไปแอบด้านในห้องแม่ก่อนอือหือไม่มีที่จะแอบเหมือนเดิมเราไปห้องครัวโอ้ยอันนี้ก็ไม่มีใหญ่เดี๋ยวไปห้องใต้หลังคาดีกว่านี่ไงแอบอยู่มุมนี้เวลาพี่เดินมาแล้วก็จะเห็นพี่โอเคแอบอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปหาก่อน เดี๋ยวลองไปหาที่ห้องเราก่อนดีกว่าไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีไปที่ห้องน้ำก่อนดีกว่าห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเหมือนกันโอ้ยสุกัสแอบอยู่ตรงไหนเนี่ย ห้องส้วมก็ไม่มี เดี๋ยวลองทำเสียงก่อนดีกว่า ทำท่าว่าจะไปหาที่ห้องแม่ เฮ้ยเดี๋ยวไปหาที่ห้องแม่ก่อนดีกว่า มาดูกันว่าแผนนี้จะได้ผลไหมค่อยๆขึ้นไปอย่าได้อย่าให้น้องได้ยินเสียงเสร็จแล้วนั่งลงนั่นไงมันแอบอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย <laughs> พี่เขาไม่รู้หรอกค่ะ ไม่รู้ป่าสิ เดี๋ยวฉันไปปิดบันไดไม่ต้องให้น้องลงมาก่อนขังมันไว้ตรงนั้นแหละ สักห้านาทีก็ได้ฮะอะไรกันเนี่ยทำไมบันไดมันปิดไม่พี่ พี่ช่วยผมด้วยบันไดมันปิดพี่ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยบันไดมันปิดติด บันไดทำไมมันมาปิดอยู่ตรงนี้ช่วยผมด้วยพี่ลืมไปเราก็มีโทรศัพท์เอ๊ะ แบตด้านหมดซะได้โหต้องนั่งรอพ่อแม่อีกโซการ์ดอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่จะไปเล่นเกมก่อนนะเดี๋ยวพี่จะมาเปิดให้อยู่ตรงนั้นแหละสุการ์ด เฮ้ยเล่นเกมก่อนดีกว่า ฮ่าฮ่าเดี๋ยวไปดูทีวีก่อนดีกว่า พี่ วี เอส น้องได้ไหมครับขอมา สองคลิปแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ วันนี้เราจะมาทำละครเรื่องพี่ วี เอส น้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมาคุณเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวลูกจะรอนานโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านมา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  กลับมาถึงบ้านและลูกจะเป็นยังไงเนี่ยเอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรเนี่ย ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนเสียงซูกัสเลย คุณนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมนั่งรออยู่ตรงนี้ คุณไปหาสุกัสดู เผื่อสุกัสเป็นอะไรโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปหาสุกัสสุกัสลูกสุกัส สุกัสอยู่ตรงนี้ก็ไม่เจอเอ๊ะ แม่ครับช่วยผมด้วยผมติดอยู่ ห้องใต้หลังคา ลิลลี่ ลิลลี่ ไรคะแม่ เห็นสุกัส เออไม่เห็นค่ะคุณแม่ คุณแม่ช่วยผมด้วย เอ๊ะ เสียงซูกัสมาจากด้านบนเนี่ย ลิลลี่ เดี๋ยวแม่จะเปิด ซูกัส ซูกัสลูกแม่ ซูกัส แม่ครับช่วยผมด้วย พี่เขาขังผมไว้ใต้ห้องหลังคา หรอซูกัสโอ้ไม่เป็นอะไรนะ โอ้โอ้ ลิลลี่ ขังน้องไว้ใต้ห้องหลังคาเหรอ เออแม่หนูไม่ได้ตั้งใจก็น้องมันซนน่ะแม่ ไม่ต้องมาพูดเลยลิลลี่ ทีหลังทำแบบนี้อีกพ่อจะตีนะโอ้ย แค่นี้เองโอ้ย ไปก่อน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ย ขอไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
อี พี สองเมื่อน้องเอาคืน จากตอนที่แล้วที่ฉันได้ขังน้องไว้ในห้องใต้หลังคา เอ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่แล้ว เราแนะนำให้ไปดูเลยค่ะ ลิงก์คลิปในคอมเมนต์เลยค่ะ กดไปดูกันเลย คอฟฟี่ คอฟฟี่ เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ย ทำไมรู้สึกหิวแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวไปหาพ่อกับแม่ดีกว่า พ่อกับแม่ค่ะ มีอะไรให้หนูกินบ้างคะ หนูรู้สึกหิวมากเลยค่ะ ลองไปเปิดตู้เย็นดูนะลูก เผื่อจะมีของกิน เกิดไม่มีเดี๋ยวแม่จะไปตลาดโอเคไหม ค่ะคุณแม่ เอ๊ะ คุณแม่คะ ทำไมหนูเห็นแค่ถ้วยล่ะคะ ไม่เป็นไรจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ไปซื้อข้าวที่ตลาดจ้า ค่ะคุณแม่ เร็วๆด้วยนะคะ จ้า คุณแม่คะไหนล่ะคะ ผ้าเช็ดตัวค่ะคุณแม่ อยู่ด้านในห้องลองหาดูดีๆสิ ค่ะเจอแล้วค่ะ จ้าลูก เอใส่ชุดไหนดีนะชุดนี้แหละสวยดี คุณพ่อคุณแม่ค่ะตอนไหนคุณพ่อคุณแม่จะไปตลาดหรอคะหนูหิวมากเลยค่ะเร็วๆนะคะ จ้าเดี๋ยวแม่ไปมานั่งเร็วลูกค่ะคุณแม่ พ่อกับแม่ค่ะรีบไปนะคะเร็วๆด้วยค่ะจ้าเดี๋ยวแม่ไปแล้วจ้ามาคุณมา อ้าวสุกัสนอนเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อปลาหมึกมาให้ไม้หนึ่ง ไปเอาตังก่อนเร็วๆด้วยนะคุณ จ้า มาถึงตลาดแล้วคุณคุณจะซื้ออะไร เอ๊ะ ฉันเห็นเหมือนผลไม้เคลือบแก้วหรือทางหูลู่ ทำไมน่ากินจังเลย งั้นซื้อไปสองไม้ค่ะเอาถังหูลู่สองไม้ค่ะได้จ้า สองยูนะ นี่ค่ะหนึ่งยูไม่ต้องทอนนะคะ เดี๋ยวไปร้านปลาหมึกก่อนคุณ ถึงร้านปลาหมึกแล้วคุณลุงคะเอาปลาหมึกสี่ไม้ค่ะเดี๋ยวหนูมาเอานะคะ ราดน้ำจิ้มเลยค่ะ ครับ เดี๋ยวเดินไป สุดตลาดเลยเนี่ย ไม่มีร้านค้าอื่นๆและ เดี๋ยวไปหาซื้อของกินให้ลูกก่อนข้าวมันไก่มีไหมเนี่ยเอ๊ะไม่เห็นข้าวมันไก่งั้นเอาผัดไทยไปแล้วกันเอ๊ะร้านอะไรนี่มาล่าเหรอ คุณลุงคะเอาหม่าล่าสองไม้ค่ะ ครับ นี่ครับหม่าล่าสองไม้ค่ะ สองยูนะครับ นี่ค่ะศูนย์ยูไม่ต้องทอนนะคะ ครับ นี่ไง ร้านผัดไทย เอาผัดไทยหนึ่งกล่องค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งยูนะคะ ไม่จ่ายค่ะ เดี๋ยวไปร้านน้ำแข็งใสก่อน เอาน้ำแข็งใสรสกาแฟคาปูชิโน่ค่ะ ศูนย์ยูค่ะ นี่ค่ะสองยูไม่ต้องทอนนะคะ เดี๋ยวไปเอาปลาหมึกก่อน เดี๋ยวไปหาพี่ลิลลี่ก่อนดีกว่า พี่ลิลลี่ครับ พี่ลิลลี่ มีอะไร พี่ลิลลี่เล่นซ่อนแอบกับผมหน่อย งั้นผมเป็นคนแอบส่วนพี่เป็นคนนับ โอเคไหม จ้า เอ๊ะ นึกอะไรบางอย่างออก เราก็เป็นคนนับ เสร็จแล้วก็ขังพี่ลิลลี่เอาไว้ ฮิความคิดดีเลยสุครับ ไม่เอาแล้วครับพี่ลิลลี่ ตานี้ผมจะให้พี่ลิลลี่แอบ ส่วนผมจะไปนับโอเคไหม นับถึงยี่สิบนะสุกัสครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปนับอยู่ข้างนอกก่อนนะ จ้า เดี๋ยวพี่จะไปแอบนะ ผมเริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อะไรต่อจากสามวะ สี่ แอบตรงไหนดีเนี่ย ใต้โต๊ะนี่ดีไหม ไม่เอาไม่เอา มันโล่งเกินไป อืม แอบตรงไหนดี ในห้องน้ำก็ไม่เอา เฮ้ย แอบในห้องนอนเราอะ ไม่เอา ห้องส้วม ไม่เอา โอ้โห ห้องนี้เอ๊ะ ไม่เอา งั้นแอบห้องใต้หลังคาก่อน เอาบันไดลงมา แต่มันก็โล่งเกินไป ทำยังไงดีเอ๊ะ นึกอะไรออกแล้วเอาที่นอนของไอ้ซูกัสนะ เอาไปปูไว้ในห้องใต้หลังคา เอาไปบังตัวเราเอาไว้ ไอ้สุกัสมันไม่รู้หรอก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้ว ไอเดียล้ำเลิศไม่ล่ะ เสร็จแล้วเราก็นั่ง นี่ ไอ้สุกัสไม่รู้หรอก สิบเก้า ยี่สิบ เริ่มเลยนะพี่ เดี๋ยวผมไปหาก่อน ฮ่าฮ่า เดี๋ยวไปหาก่อน พี่จะจำได้ไหมเนี่ยว่าเคยทำอะไรกับผมเอาไว้ เดี๋ยวทำไมประตูห้องใต้หลังคามันถึงเปิด เอ๊ะ ทำไมที่นอนผมมันถึงหายไปหรือพี่เอาไปปูไว้ที่ห้องของพี่มันก็ไม่มีลองขึ้นไปสักหน่อย ค่อยๆเดินเดี๋ยวพี่ได้ยิน ค่อยๆ เอ๊ะ ทำไมที่นอนไปอยู่ตรงนั้นได้ล่ะ เดี๋ยวค่อยๆเดิน ค่อยๆ เอ๊ะ เหมือนมีอะไรอยู่ด้านหลังที่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า จำไม่ได้เหรอว่าเคยทำอะไรกับผมเอาไว้ ตอนนี้เจอผมเอาคืน ยูฮู เดี๋ยวไปปิดบันไดก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ไปนั่งตรงโซฟาดูโทรศัพท์มือถือดีกว่า ฮ่าฮ่า พี่จะรู้ตัวไหมเนี่ย โอ้ย ตอนไหนสุกัสจะมาล่ะเนี่ย โอ้โห โอ้ย ร้อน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  เดี๋ยวลุกขึ้นไปดูก่อน โอ้ย ออกไม่ได้ ฮะ ทำไม บันไดมันถึงปิด หรือซูกัสเอาคืนเรา ไม่นะ เออ จะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย เป็นเพราะน้องชายสุดแสบแน่นอนเลย เฮ้อ โซกัส โซกัส ปล่อยพี่ลงไปเลยนะ โซกัส เฮ้อ จะออกยังไงเนี่ย ตอนไหนพ่อแม่จะมา โซกัส ปล่อยพี่ลงไปเดี๋ยวนี้นะ โซกัส ปล่อยพี่ ไม่ปล่อย แน่จริงก็ไม่ปล่อย เฮ้ย ไม่ปล่อยดีนะกระทืบเท้าก่อน ปลาหมึกเสร็จแล้ว มา เดี๋ยวไปซ่อมรถก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกจะรอนาน ถึงแล้ว ลงจอดก่อน ซ่อมรถนานไหมพี่ แป๊บเดียวไอ้น้อง ครับ <laughs> ฮือตอนไหนพ่อแม่ จะมาเนี่ย เสร็จแล้ว ห้าล้านยู นี่ครับ ไม่ต้องจ่าย ผมไม่จ่ายหรอก เดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อน ถึงบ้านแล้วคุณ รีบลงมา จ้า เดี๋ยวผมจะไปนั่งที่ห้อง รับแขก โซกัสตื่นแล้วเหรอลูก ตื่นแล้วครับพ่อ เอ๊ะ ผมลืมไปเลยว่าพ่อจะมา ไม่นะ คุณพ่อคุณแม่คะ คุณพ่อคุณแม่ ช่วยหนูหน่อย เอ๊ะ เสียงอะไรกันนี่ คนเดี๋ยวฉันไปหาลิลลี่ก่อนนะ โอเคไหม คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ลิลลี่อยู่ห้องใต้หลังคาค่ะ ลิลลี่อยู่ห้องใต้หลังคา เอ๊ะมันเป็นเสียงลิลลี่นี่นา อาจอยู่ห้องใต้หลังคาก็ได้ ลิลลี่ลูก อยู่นี่เอง ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะลูก อืม น้องซูกัสเขาขังหนูเอาไว้ค่ะ โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะลิลลี่ เดี๋ยวแม่จะไปดุสุกัสให้ มากินของอร่อยอร่อยกัน โซกัสทำกับพี่เขาได้ไง ขังพี่เขาไว้ห้องใต้หลังคาได้ไงล่ะ ก็เมื่อวานพี่เขาทำผมน่ะแม่ แต่แม่นะก็ดุพี่เขาไปแล้ว ว้ายทำไมแม่ต้องเป็นแบบนี้ด้วย เสียใจ ว้าย เออแม่ไม่เข้าข้างเรา เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย